สวัสดีครับครับก็วันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับจากช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็ไปเจอคอมนะครับไอ้ไม่ใช่ไปเจอนะครับไป อ่าไปเจอ คนที่รับซื้อคอมนะครับเขาซื้อพวกคอมพวกอะไรมาอย่างเงี้ยรับซื้อของเก่านะครับก็เลยนะครับซื้อต่อเขามานะครับเนี่ยชุดเนี้ยนะครับสามร้อยบาทนะครับ ก็จะมาแนะนำนะว่านะครับเวลาเราได้คอมมาแบบนี้เราจะตรวจเช็คกันยังไงนะครับแล้วก็มีคอมจอเครื่องปริ้นนะครับสายไฟไม่มีเลยนะครับตรงนี้เราก็จะต้องมีอะไหล่พวกสายไฟ นิดๆหน่อยๆกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเช็คเบื้องต้นกันดูนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับสวัสดีครับ โอเคนะครับอันดับแรกเครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้นเนี่ยผมว่าล้างหัวอย่างเดียวนะครับล้างหัวหัวพิมพ์เสียต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวพิมพ์แพงนะครับ โอเคนะครับเครื่องปริ้นเอาไว้ก่อนนะครับ ลง โอเคนะครับไว้นี่ก่อนเลยนะครับเป็นจอนะครับ จออันดับแรกเลยอ่ะผมเอาเช็คจอก่อนดีกว่านะครับสมาชิกใหม่ๆอาจจะนะครับจอเนี่ย มันมาแบบนี้สายไม่มีนะครับเราก็จะต้องใช้สายของ วี จี เอ นะครับในการตรวจเช็คนะครับก็สาย วี จี เอ สีน้ำเงินนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็เสียบไฟลองได้เลยนะผมว่าลองสดๆไปเลยนะครับ วัดดวงเลยนะครับว่าติดไม่ติดนะครับวิธีดูนะครับก็จะมาแนะนำวิธีดูนะครับจออันดับแรกนะครับ ผ่านไหมนะครับจอเนี่ยเราเสียบไฟเข้าไปเนี่ย เราดูในเบื้องต้นว่า นะครับ ดูในเบื้องต้นว่า สัญญาณมาไหมนะครับ นี่เลยนะครับ เนาะขึ้นเคเบิลนะครับ cable not เนี่ยแสดงว่า ไม่มีสัญญาณจ่ายเข้านะครับอันนี้ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจอดีนะครับไม่ด่าง เนาะไม่ด่างเออมีเบอร์มีนิดๆหน่อยๆก็มีนะครับแต่น้อยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ นะครับจอ นะครับถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ no signal หรือเคเบิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าใช้ได้เนี่ยถ้าจ่ายภาพเข้าไปสวยแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คตอนภาพ เข้ามาอีกทีนะครับโอเค กลับไปเลยนะครับอย่างรวดเร็วนะครับลำดับที่สองเอาจอผมเอาลงก่อนนะ อันดับที่สองคือเป็น ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นะครับ ตัวสำคัญเลยนะครับตัว นะครับก็ไขน็อตนะครับมีน็อตตรงนี้สองตัวนะรู้สึกว่าผม ไขมาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเขาไขมาแล้วไม่ใช่ผมไข นะครับสไลด์ออกนะครับ นี่นะครับครับนะครับดูด้านในตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนเนาะว่ามีสิ่งอะไรที่มัน ไปขัดไปอะไรที่ทำให้ระบบไฟมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับมีบอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ บอร์ด ซี พี ยู อันนี้ ซี พี ยู อันนี้บอร์ดนะครับนี่บอร์ดนะครับ ซี พี ยู นะครับแรมนะครับโอ้แรมก็ยังมีนะครับ นะครับสามร้อยพอครับตัวนี้ชุดนี้นะครับ ซื้อมานะครับ ครับก็เนี่ยอย่างนี้แรมนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับครบ ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี นะครับนี่คือจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย ดี วี ดี โอเค ลุ้นนะครับมาลุ้นกันนะครับจ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับก่อนจะ อ่า run ก่อนจะเสียบไฟนะครับอยากให้ถอดนะครับฮาร์ดดิสก์ก่อนเนาะมันจะได้ไม่กระทบ Windows หรือ หรือ อะไรที่เกิดความเสียหายนะครับกับตัวโปรแกรม แต่บางทีโปรแกรมเราก็ต้องลงใหม่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับในเบื้องต้นปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับเราลองเสียบ ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ โอเคเสียบอย่างนี้ก่อนเลยนะครับสดๆก่อนเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ลองเปิดนะครับ ลองเปิด on สวิตช์ดูนะครับผมจะลองเปิดดูนะครับปั๊บติดไหมโอ้โหติดด้วยนะครับ นี่เลย นะครับอ่านี่คือพัดลมหมุนอันดับแรกนะครับ ปิดเลยนะครับปิดก่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับก็ช่างอยากให้เช็คว่าบอร์ดทำงานไหมนะครับโดยการถอดแรมนะครับถอดแรมออกนะครับ ถอดแรมออกอยากให้ดูว่า ซี พี ยู อ่า ซี พี ยู แล้วก็อะไรนะ บอร์ดทำงานไหมนะครับก็โดยการถอดแรม นะครับ แรมหนึ่งจิกนะครับตัวนี้ นะครับแรมหนึ่งจิก โอเคนะครับแล้วก็สังเกตโอ้ยกหนักนะครับเครื่องแบน สังเกตลำโพงนะครับลำโพงเนี่ยมันจะมีลำโพงที่ที่บอร์ดนะครับเห็นไหมครับ นะครับมีลำโพงที่บอร์ดอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ลำโพงที่บอร์ดดำๆนะครับตรงสล็อตใต้สล็อตสีสีส้มเนาะสีส้ม โอเคนะครับ ก็อันนี้ถ่ายเฉพาะเครื่องแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ลองมาเปิดดูนะครับ เปิดดูใหม่แล้วก็ ถ้าบอร์ด ซี พี ยู นะครับตอนนี้ถ้าเปิดนะครับแล้วถอดแรมออกอย่างเงี้ยนะครับมันจะต้องร้องนะครับปี๊ดปี๊ดนะครับถือว่าคุณยิ้มได้เลยนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะครับเอาลองดูปั๊บ ปี๊ดปูด ปาดไม่ปาดเลยนะครับ ไม่ออกลำโพงเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่บอร์ดจะมีปัญหาเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลอง เช็คเบื้องต้นกันดูอีกทีนะครับอาจจะปลดอุปกรณ์ออกอีกทีนะครับเดี๋ยว เรามาเช็คกันนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาปลดอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ ต่างๆดูก่อนนะครับว่าตัวไหนจะเหลือ นะครับโอเคนี่เลยนะครับ ก็ อันดับแรกช่างชินปลดอะไรการ์ดอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน การ์ดการ์ดโมเด็มนะครับรุ่นเก่าเลยนะครับรุ่นเก่า แต่เครื่องสเปคไม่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 น้อยนะครับสเปคยังโอเคอยู่ เนาะโอเคปลดนี่ปลดแรมนะครับ เขาเรียกว่าเคลียร์ BIOS นะครับก็ เคลียร์ถ่านนะครับ ปลดถ่านออก เนาะแล้วก็ ช็อตขาหน่อยนะครับ ปลดอะไรอ่ะสาย ไฟชุดไฟนะครับ ปลดสายไฟออกนะครับต่างๆนะครับเคลียร์ BIOS เขาเรียกว่าเคลียร์นะครับถอดถอดถอดออกให้หมดนะครับ ว่า ซี พี ยู มันร้อนระดับไหนนะครับ แล้วก็คอยปิดสวิตช์นะครับ คอยปิดสวิตช์ตอนนี้ไม่ป๊อตไม่ปิดไม่ปัด โอเค นะครับ จบดีกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วบอร์ดมันนิ่งครับ อย่างเงี้ย ก็ไม่เสียอะไรนะครับ เพราะว่าจอใช้ได้นะครับ จอใช้ได้นะครับ แล้วก็ ช่างชินมองว่า power เนี่ยก็ใช้งานได้นะครับฮาร์ดดิสก์นี่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเช็คอีกที แรมก็ใช้ได้ นะครับ บอร์ดก็ขายมือสองเสียๆพังๆนะฮะ ตัวละร้อยนะครับ ซี พี ยู เนี่ยทั้งตัวเนี่ยขายตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ บอร์ดนี่ก็ชั่งกิโลได้ บอร์ดเขาเรียกว่าบอร์ดตัวนี้กี่ชิปอ่ะ หนึ่งชิปนะครับ หนึ่งชิป โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อาจจะตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ ลองแล้วไม่ติด ก็ต้องซ่อมบอร์ดเช็คบอร์ดกันก่อนนะครับ ตอนนี้ในเบื้องต้นก็ เก็บอะไรนะครับ เดี๋ยวลองถอดบอร์ดแล้วก็ลองตรวจเช็คแล้วก็หาบอร์ดสำรองมาใส่แค่นี้เองนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ในการตรวจเช็คสำหรับคอมที่เราเรา ซื้อมาโดยที่ เสียๆแบบนี้นะครับ บางทีก็ฟุกติดก็เอามาใช้งานได้นะครับ แต่นี่ก็ ถือว่ายังเป็นอะไหล่นะครับ ดีๆนะฮะเครื่องแบรนด์แบรนด์ Acer นะฮะดีไม่ดีนะอะไหล่ เดี๋ยวเรา ไว้มาเช็คกันอีกทีเผื่อมีอัดคลิปนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ช่องช่างคอมมือหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ก็มี ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ช่างชินลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ